การเมืองไทยกำลังเผชิญกับพายุใหญ่ พรรคเพื่อไทยในภาคอีสานตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตหนักหน่วงจนอาจถึงขั้นหนีตาย ทางการเมืองแต่คุณรู้หรือไม่ว่าคลิปเสียงอันตรายจากฮุนเซนและแพทองธารชินวัตรที่หลุดออกมาได้จุดประกายให้สมาชิกพรรคย้ายค่ายกันทั่วหน้า มาดูกันว่าเรื่องราวนี้จะพาไปสู่จุดไหนในศึกเลือกตั้งปี 2569 ที่พรรคตั้งเป้าจะคว้าที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 200 ที่นั่งพร้อมกับความผันผวนไม่เกิน 10% นี่คือโอกาสทองของเดอะซัน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้จัดการฝ่ายเลือกตั้งที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง แต่เฮ้ยนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นถ้าคุณคิดว่าปัญหาจะจบแค่นี้ลองอ่านต่อไปสิแล้วจะเห็นว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิด ลองนึกภาพดูนะครับเพื่อไทยในอีสานตอนนี้กำลังถูกคลื่นมรสุมซัดอย่างหนัก จากผลกระทบหลังคลิปเสียงฮุนเซนที่พูดคุยกับแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บรรดาขุนพลสมาชิกพรรคตัดสินใจย้ายพรรคกันอย่างต่อเนื่องหลายคนในพรรคอาจคิดว่าการจัดการวิกฤตนี้ควรจะทำได้ดีกว่านี้แต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทุกอย่างก็พลิกผันไปในทันทีแทบจะเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ ที่เปิดทางให้พรรคภูมิใจไทยได้โอกาสผงาดขึ้นมาแทนที่สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าวิกฤตของเพื่อไทยยังคงดำเนิน ต่อไปและมีสมาชิกอีกมากที่ยังรอจังหวะจะประกาศตัวออกจากพรรคโดยเฉพาะคนอย่างเกรียง กัลป์ตินันท์ชื่อดังจากจังหวัดอุบลราชธานีหรือเสี่ยโกโกศลปัทมะจากจังหวัดนครราชสีมาซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าภายในค่ายแดงมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ากันได้จนทำให้พวกเขาหันหลังหันหางได้อย่างง่ายดาย แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น แรงสั่นไหวภายในพรรคไม่ได้หยุดแค่การย้ายค่ายเท่านั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหลายคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีและมีฐานเสียงเขตของตัวเองกำลังพยายามหาทางเลื่อนตัวเองขึ้นไปอยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ให้มั่นคงในขณะเดียวกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรุ่นใหญ่หลายคนก็กำลังรวบรวมทีมเพื่อแยกตัวออกไปตั้งพรรคใหม่โดยมีผู้นำที่มีชื่อเสียงจากอำเภอแปดริ้วจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นต้น หากคิดง่ายๆก็เหมือนกับการะแตกแยกภายในครอบครัวใหญ่ที่ทุกคนกำลังมองหาทางรอดของตัวเองเพราะคลิปเสียงฮุนเซนและปัญหาชายแดนกัมพูชาจะตามหลอกหลอนเพื่อไทยในวันเลือกตั้งทำให้ทั้งสมาชิกรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กไม่มั่นใจในกระแสที่พรรคกำลังเผชิญเลยต้องหาทางหนีห่างออกไปจากความขัดแย้งนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปมาพูดถึงเรื่องของเกรียง กัลป์ตินันท์ที่ปรากฏตัวที่โรงแรมหรูหราในซอยรางน้ำซึ่งเป็นฐานที่มั่นของครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยหลังจากประกาศตัวลงสมัครกับเพื่อไทยได้เพียงวันเดียวเท่านั้นในวันนั้นเกรียงยอมรับว่าพบกับเนวินชิดชอบแต่ก็ปฏิเสธว่าตั้งใจจะพาสมาชิกในทีมย้ายพรรคและยืนยันว่าจะอยู่กับเพื่อไทยต่อไปแม้ว่าการกระทำนี้จะถูกแอบถ่ายคลิปออกมาแต่เบื้องหลังนั้นดีในการย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยอาจไม่ได้เป็นผลดีต่อเกรียงนัก เพราะเมื่อดูรายชื่อสมาชิกที่เขาเอ่ยถึงว่าอยู่ในทีมตัวเองพบว่าหลายคนได้ปิดดีลกับพรรคสีน้ำเงินไปแล้วโดยเฉพาะสมาชิกจากอุบลราชธานีหลายคนซึ่งหมายความว่าขุมกำลังที่เขาเอามาเจรจาก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าที่คิดและสุดท้ายครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยจึงไม่ยอมรับข้อเสนอ นอกจากนี้การที่เกรียงถูกบันทึกภาพขณะเจรจาที่โรงแรมซอยรางน้ำแต่กลับปิดดีลไม่ได้และจำต้องอยู่กับเพื่อไทยต่อไป ก็ทำให้บรรดาสมาชิกค่ายแดงเกิดข้อสงสัยว่าความเชื่อมั่นจะเหลืออยู่แค่ไหนการพาทีมย้ายไปยังพรรคกล้าธรรมชาติแทน ก็ต้องคิดให้หนักเพราะเขตเลือกตั้งที่1ของอุบลราชธานีซึ่งลูกชายของเขาวรสิทธิ์ กันตินันเป็นสมาชิกอยู่จะต้องเผชิญกับกระแสของพรรคส้มที่เดิมก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว และทำให้สถานการณ์ยิ่งยากลำบากขึ้น ส่วนชูวิทย์ กุยพิทักษ์พรพันลบที่หาทางใหม่ โดยไปเป็นที่ปรึกษา และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมเตรียมลงสนามในชุดสีเสื้อกล้าธรรมชาติคงรู้สึกโล่งอกไม่น้อยหลังจากเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่เจ็บปวดหนักเพราะพรรคต้นสังกัดเดิมไม่เคยเหลียวแลหรือจัดสรรตำแหน่งอะไรให้เป็นความปลอบใจแม้แต่น้อยอีกคนที่น่าสนใจคือน้องการสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบลูกสาวของชูวิทย์ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยแน่นอนว่าเธอคงไม่ตามพ่อไปกล้าธรรมชาติแต่เธออาจตัดสินใจเอง และมีข่าวลือว่ามีดีลที่จะไปเข้าร่วมสร้างฐานเสียงกับพรรคสีน้ำเงินเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในภาคอีสานตอนใต้ให้สมบูรณ์แบบขึ้น โดยสรุปเพื่อไทยในภาคอีสานกำลังเผชิญกับความระส่ำระสายอย่างหนักผู้บริหารพรรคต้องเร่งห้ามเลือดที่จะไหลทะลักออกไปและพลิกฟื้นความศรัทธาให้กลับมาด่วนที่สุด ในการเลือกตั้งปี 2569 ที่มีเป้าหมายกว่าที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 200 ที่นั่งพร้อมกับความผันผวนไม่เกิน 10% กลยุทธ์ที่ใช้จะเป็นอย่างไรเป็นคำถามที่สำคัญยิ่งและเป็นความท้าทายใหญ่หลวงของเดอะซัน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้จัดการฝ่ายเลือกตั้งที่รอพิสูจน์ฝีมือตัวเองในสนามรบทางการเมืองครั้งนี้ แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คุณคิดหรือว่าการตัดสินใจย้ายพรรคของเหล่าขุนพลเหล่านี้เป็นการทรยศต่อประชาชนที่สนับสนุนพวกเขาหรือเป็นการปรับตัวเพื่อรักษาตำแหน่งในระบบที่เปลี่ยนแปลงไป และถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแยกตัวตั้งพรรคใหม่บอกเรามาได้เลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณเพื่อจุดประกายการอภิปรายที่น่าสนใจ เพราะในโลกการเมืองแบบนี้มุมมองหลายด้านมักนำไปสู่คำตอบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น